อันนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยในการเปลี่ยนน็อตอ่างล้างมือนะครับ จินซื้อมาในราคาสามสิบบาทนะครับ นี่ในรูปในรูปเขาก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ขันในนี้ มีระดับน้ำ อันนี้ก็ทำมาจากเหล็กหล่อจริงนะอืม ดูมา นี่ครับแต่ในรูปตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ เวลาท่อหักคาข้างในนะครับตรงนี้จะเสียบตรงนี้ แล้วก็ปั่นปั่นออกก็ไม่เป็นไรจินจินต้องการแค่ตรงนี้เพราะว่าการใช้งานจริงคือจินเปลี่ยนตัวเนี้ยก๊อกตัวนี้นะครับอันนี้พอดีเปลี่ยนไปแล้วนี่นะครับตรงนี้นะครับ นี่ต้องคลายตัวนี้ก่อน จริงๆจินทำแล้วล่ะอันนี้อ่า นะเออได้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  อ่าพอมันรวมๆปุ๊บมือเราก็ นี่ได้ ตัวนี้สำคัญเนี่ยตัวนี้ ไม่ลงล็อก อ่ะโอเคลงล็อกโอ้ได้ได้ได้ อันนี้จินทำให้ดูเฉยๆอ่าได้นะครับ โอเค หมุนได้หมุนได้แต่จินต้องใช้สองมือ อ่าใช้งานได้โอเค ถือว่าใช้งานผ่านครับ ต้องการแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากเลย